พี่ตอง
มันเป็นยังไงขอดูหน่อยสิ
มา
พี่ก็เขินเป็นเหมือนกันนะ
เพื่อนสาวเหรอ
ฮะ
เพื่อนสาวหนูเองค่ะ
เพื่อนสาวค่ะน้องเบส
ไปค่ะกลับเลิกกองแล้ว ไม่ได้เจอกันแล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
พรุ่งนี้ไม่มีถ่ายแล้วไม่ได้เจอกันอ่ะ
เราจะได้เจออีกไหม ได้เจออีกหรือเปล่า
พี่จะไปหาหนู
หืม
พี่ต้องไปหาหนู
วันไหน พรุ่งนี้
วัน ได้
<laughs> โอ้ย โอ้ย
มันจะไม่ได้เจอแล้ว
เราไปส่ง
แบบชอบถอดเสื้อไง
ฮะ
ก็แบบชอบถอดเสื้อไงเออ
ไม่ให้หนูถอดหรอกถ้าลงก็ต้องลงแบบนี้
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหนูใส่ชุดว่ายน้ำบ้างทีพี่ยังถอดเสื้อเลย เอาดิเอาดิหนูถอดนะ
ไม่ได้
เอาดิเอาดิ
ไม่ได้อ้าว
ถ่ายรูปเนาะ
อะไร
ถ่ายรูปกันไหมโทรศัพท์มีโทรศัพท์ปะ
ถ่ายรูปลง
เฮ้ยเราจะได้รูปคู่แล้วเหรอเนี่ยโอ้ว้า
พี่ลงได้ไหม
ว ได้ดิทำไมลงไม่ได้อะ
<laughs>
ทำไมลงไม่ได้ลงได้แล้วหนูลงได้ไหม
ลงได้ดิ
ลงได้เหรอลงรูปคู่พี่อะนะ
ได้หมดเลย
อ่ะแล้วจะไม่มีผู้หญิงพี่ไม่ว่าเหรอ
มีพี่มีหนูคนเดียว
<laughs>
<laughs> โอ้ย
พี่ตอง
มาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปแป๊บทุกคน
ที่หน้าแดงนี่แดดหรือว่าอะไร
เขินเหรอพี่เขินหนูเหรอ
ฮะ ใครเขินพี่ไม่เขิน
เดี๋ยวรีบถ่ายแดดร้อนเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนะทุกคนทำไมต้องให้หนูขี่หลังอะ
ฮะ เดี๋ยวหนูปวดขามาได้ปะ โดด
จริงปะเนี่ย
จริงเด้ หนึ่งสองไม่ถามความพร้อมด้วยครับ ไป ต่อไปดีๆ
ไปพี่
นี่ผมเก็บอาการนะครับ ลองให้ฟังหน่อยดิ
อยากฟังพี่ตองร้องมากกว่า เร็ว
เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเบสได้